คนนั้นออกได้เป็นบอกควกยังกินกันอีตายห้อง แต่มาขึ้นเสียง หูในโลกินนุ่ม มันหูพิเศษ หูนี่แบบว่ามันมันหูนั่นไม่นู่นี่ โถนุ้ยเดี๋ยวขอบคุณยายก็ก่อนยายชื่ออะไรครับ ที่ปุบลค่ะมาจากไหนเนี่ย สำนักวัดโพเอนเป็นศิษย์ท่านอาจารย์นาลีปันค่ะอ๋อเหรอคะ ยายออกสายแล้วเหรอ ยายออกสาย จะได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือคิดว่าล้อกันเล่นมาถึงเห็นยักษ์ นึกสงสารตบมันสองครั้งแรงๆอ่ะ ก็ต้องมีไรสักสิ่งอะไร มันอาจจะไม่ตบอยากเหี่ยวแตกเกี่ยวแรงมาแต่น้อย ลุงแตงแต่ฉันไม่สงสารนะฉันตบคอหัก แรงมาแต่น้อยอย่างนี้แกหลาตานี่ คนแกหลาตามันคิดแรกแต่ยากูช่วยจิบรอ สัตว์ขึ้นกลางดูมุดนู้ ฮอกหลาวใจจริงแต่จิบรอได้กลางได้จิบรอล้านกูเลยหลากไปบนตีนแก ทำกับพลาสติก ขึ้นกลางดูมุด เที่ยงที่เหรอไม่จ่าย ฮอกนี่แต่วอกเป็นวันนั้นอ๋อ นั้นผมขอเชิญยายที่อุบลเข้าสู่นครไผ่สาลีครับ จะได้กราบทูลเด็จพ่อพระราชทานโล่เกียรติคุณ วีรกรรมมันยิ่งใหญ่ของวีรสตรี ไม่หรอกค่ะฉันไม่มีเวลาตรงนั้นครบเจ็ดวันต้องกลับไปกราบนมัสการได้อาจารย์ที่สำนักค่ะอ้าวช่วยชีวิตผมเอาอะไรได้ตอบแทนสักหน่อยยาย เอาแหวนไหมไม่ ไม่ชอบสวมแหวนค่ะเชียนเอาไหม อะไรนะคะเชียนมากอะ ทำงานรีเพา <laughs> ฉันไม่ได้ทานมาเหรอคะ ตอนนี้ยังกินยูอีไหมไอ้ไรเนี่ย ก็ใหญ่ก็จะครึ่งแต่ใหญ่เออนะผมเคยรอดชีวิตกับยาย เอาดาบมายายไม่ค่ะ ถ้าคุณชายจะพระราชทานผมฉันมีเหตุผลแต่กราบทูลไม่ได้ ขอเลยครับ ชีวิตผมก็เป็นหนี้บุญคุณยาย แต่ฉันขอองค์ชายล่ะ ขอตัวของผมนี่เหรอค่ะ ยายขอทำอะไรอะหนุ่ยลานเก้ยกันเลย มาโบไม่โบเนียน ยากูเจ๊งก็ไปก็ลูกหมูช่างให้กู ก็ไอ้ไรวะลูกหมูช่างพอมันมาหลักเคยทุกคืนนี้ ถึงอย่าว่าเป็นดองกันจะหรือว่าลูกหมูช่างก็มาบ้านเราเอ้มันโยฮะมาเจอก็จะมันโยไกลแมวเนี่ยมุกเลี้ยมว่า หลักกันกับกูตายโอ้ไม่ลูกหมูช่างตึงกูตรงมันเป็นเสื้อดาวเลยมันเรียนพอมันเรียนจบเป็นเสื้อดาวตึงตรงก้าเรียนต่อคนนั้นมาเป็นเสื้อบากแม่ติ้มเครื่องพอนอ่านฮอกเอาไม่ตันแล้วอันเออเขาตัก เอาครับยายเอาเป็นเป็นหลานเขยเหรอฉันไม่มีลูกไม่มีหลานเอาขอไปทำไมอ่ะ ฉันขอแต่งงานค่ะ ยายว่าไงนะครับ ยายขอแต่งงานกับผม ค่ะ หนุ่ยยายจะขอแต่งงานเอออยากเออ ข้ายายนี่อยากว่าให้ยายนี่มาเป็นดองเก่งขึ้นมากกันตายโอ้ง คนแก่แล้วย่นมันใจโรนี่ก็ ซอยไม้ควันเนี่ยพอปากวงลมปัดก้าวพุ่งเลย ตึงต้องเอามากุดไป ควินดูตายอยากูงั้น ฮอกก็ได้แต่ว่าหน้ากว้างอ้าวผมไม่กว้างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายครับยายไปเปลี่ยนดีกว่านะ ยายกลับไปคิดใหม่ที่สำนักวัดโพเอน นอกเหนือจากการแต่งงานผมไม่ทั้งนั้น ผมขอผิดคำพูด นะครับยายไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือยายผมดูเหมือนแม่ฮะเคารพเหมือนแม่ผมลาก่อนนะยาย โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยเหมือนน้ำขับทะเล คืนกวังเอาไว้ น้ำอันยิ่งใหญ่เหมือนชายโอบล้อมทะเล กอดกันไว้ รักปักใจ ไอ้ไรเด็กไอ้หอระใจมันรอเงินเล่นอ่ะแล้วไม่ใจปั่นนั่น ไม่ดีนะจะจริงนี่ อีวงใจลุงหนุ่ยคนเรามองคนให้เป็นคนนะ ลุงหนุ่ยรอดชีวิตเพราะใคร จะช่วยมนุษย์ได้บางทีฉันทำลายมนุษย์ก็ได้ก็กูปล่อยได้เลย ฉันไม่ดีตรงไหนลุงแทง ฉันคิด องใจบอกไอ้ขอใช่ไหม เดี๋ยวแต่ยาย ผมก็ควรกับหนุ่ยหมดแล้วนี่คือยายคนดีกับยายเออ แต่ว่าไอ้ก็แต่งงานผมก็ไม่ใจก้าวข้างองใจแล้วองใจแกเป็นคนดีมากแกมาแต่ตุกทรมานป่าดงพงไพรจงจ้านประชาชน แต่แกบอกแล้วแกรักยายเหมือนแม่ นี่แต่ว่าทำให้ยายช่วยเป็นคนสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ผมให้ยายผมไม่ตุนแต่ว่าก็ว่าเออตัดสิ้นตัดสิ้นแค่ไหนเก่งเต่งนะข้างต่ำยายใหญ่ช่วยผมให้ยายจริง จริงใหญ่เหรอ ลุงแท่ง ลุงแท่งเป็นคนมีเมตตาจิตเมตตาธรรมโอ้ยสวรรค์รับรู้ตับใจมาแต่น้อยแล่ลอกกูไปนี่ ลุงแท่งคะ อืม น้อย นี่ที่บุคคลตัวจริงแล้วล่ะ แล้ว นี่เป็นแค่เสื้อเกราะอาจารย์สวมปิดบังตาคนมีกิเลสเห็นไหมมันมีชีวิตวิญญาณที่ไหนอ่ะ โอ้ลูกโง่ เอ้รอก็นุ่นทุกอยู่ในรังได้แล้วเบาตา ไปได้แล้ว โอ้นั่นหรอกค่ะองค์ชายตกพระทัยจนคิดอะไรไม่ออกลุงเท่งนะจิตใจมีธรรมะสวรรค์ก็อนุญาต โอ้น้ำแปลกจริงๆของหัวนี่นะ เบาวิวใหญ่นะค่ะ ลุงเท่งก็สวมได้นะเนี่ยนี่ค่ะ คนมีธรรมะ ลุงเท่งเปล่งวาจาว่าพุทธังธัมมังสังฆังสวมใส่ เอออาจารย์เด้อลงเลยที่ผมมีตดชอบเผื่อการศึกษาพุทธังธัมมังสังฆังสวมใส่ เป็นไงลุงเท่งเป็นป้าเถงแล้วเลย หนุ่มแปลกแปลกบ้านเมืองวะเนี่ยรวยไร ไอ้นุ้ยอย่าเรียกมาลุงนุ้ยเนี่ยคนจิตใจที่มองอะไรไปทางลบหมด แปลกจริงนะ ที่ฉันขอแต่งงานองค์ชายอ่ะอาจารย์บอกว่าผู้ชายที่ฉันช่วยไว้เป็นคนแรกนะ เนื้อคู่ฉันจ้ะ โอ้ก็ดีแล้วเลยล่ะเนอะเป็นเนื้อคู่กับองค์ชายองค์ชายก็ช่วยเหลือรักประชาชนเธอก็เป็นคนที่มีพละกำลังสู้อยากสู้มันเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะเข้า ไม่ค่ะลุงเท่งพูดอะไรไม่ได้ต้องให้ด้วยศรัทธาขององค์ชายจริงๆนั่นแหละ เออเออเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวแลกก็ได้แลกก็ได้ล่ะ เอาละตอดตอดตอดได้ลุงก่อน อะไรนะคะตอดตอดไอ้นี่ชุดนี้ ตายแล้วลุงเท่ง เมื่อกี้ ทำไงดีฉันถอดไม่ได้หรอกค่ะฉันรู้แต่วิธีสวมอาจารย์ไม่ได้บอกวิธีถอดช่วยช่วยแล้วล่ะเด้อมึงแกได้จนกูได้ใจรู้ละ แต่ติดต่อก็ซ้อก็อีตายอยู่แล้วนี่กู มาติดไอ้ปนี้ก็แล้ว ต้องหาวิธีนะตรงอ้าล่ะเนตาต้นอะไรตรงเตื้อนั่นมึงเฉียดไอ้พอเห็นเนื้อดำแล้วหรอกอ้ว เทเลือปามเตื้อเองแล้ว ลุงเท่งนี่มันของดีจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง ลุงเท่งลองเปล่งวาจาใหม่ที่ว่าสังฆังตัมมังพุทธังหลุดเผื่อมันกลับกัน เออยำติดตัวในบ่จ๊ะ สังฆังพุทธังตัมมังสังฆังตัมมังพุทธังหลุดอืม อ่าเก็บเก็บเก็บลานเก็บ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 ลานเออเก็บเก็บค่ะ ฉันลาก่อนนะคะลุงเท่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำเพื่อใต้องค์ใจได้เข้าใจกัน ก็อยู่ใจจุมพิษฉันครั้งเดียว แล้วก็ตั้งพระทัยวันนี้ที่ผู้บนคนสวยจริงไงได้ได้ได้ครับองค์ใจครับองค์ใจ อะไรไอ้เท่งเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแกว่าแกไม่ก็แต่งงานแกก็อย่างอื่นมาเดี๋ยวนะ อ๋อถ้าไม่แต่งงานจะไหนแกแกแกมาครับแกมา อ๋อตาไม่วิวาไม่ว่า อ๋อหรือมอบให้จะละได้ ตอนนี้เพียงแต่ยายบอกความจริง ว่ามีประสงค์สิ่งไหน นอกจากการวิวาห์จะได้เหมือนใจ เอาสิ่งใดบอกเล่า นี่พอลานข้าวใจตี ยายต้องการอะไรล่ะครับ แค่ไว้องค์ใจอันจุมปิดแค่สักครั้งแต่แค่ครับน่าเกลียดไหมล่ะเท่ง แล้วล้านจุมปิดยายนี่ ยายกลับเหรอครับค่ะ แล้วจะหอมแก้มข้างไหนอ่ะ แล้วองค์ชายทรงโปรดแก้มข้างไหนอ่ะ ก็ทั้งสองข้างนั่นแหละ ก็นั้นหอมไม่หมดทั้งสองข้างเอาโลหกสิบก่อนได้ยามขึ้นโลร้อยก่อนเลย ทำได้ตะข้างก่อนนี่ เท่งจะเป็นสักขีพยานในฉันด้วยนะว่าด้วยความเคารพและเป็นการทดแทนพระคุณ ครับ เอาแก้มข้างขวาก็แล้วกันนะยายค่ะ อืมชื่นใจไหมชื่นใจจ้ะ แล้วยายครับอย่าคิดว่าผมเป็นคนใจดำอย่างนั้นอย่างนี้ยายต้องการอะไรเพิ่มเติม นอกเหนือจากการแต่งงานไปนครนะยาย ค่ะคุณชายค่ะ อะไรอีกล่ะฉันสวยไหมสวยแต่ฉันเป็นสาววัยสิบแปด น้องที่บุบล ยืนอยู่ข้างหลังตรงนี้เป็นกับเป็นได้เป็นได้เป็นแต่กับเป็น เท่งใจฉันบ้าด้วยหรือไงเฮ้คนแปรมดแหน่แท่งไม่พิษเจือผมเด้อ ซี่แควแหมนนี่เจือผมเด้อ เอาตอนนี้ยายสวยมาก อย่ารับสั่งแค่ ปากนะจ๊ะต้องมีน้ำพระทัยด้วย น้องที่บุบลคนสวยจากสวรรค์บันดาลมาช่วยฉันเป็นสาวที่สวยงามมากใช่ค่ะอืมอืมรับเบี้ยนะกันนี้ อะไรอ่ะหันไปเลยนะ เอออย่าเอาน้องเธอหนูเธอจ๋าอืมเอาไม่โทษก็ องค์ชายค่ะนี่คือที่อุบลตัวจริงค่ะที่ฉันอยากให้องค์ชายได้ทอดเนตรเห็นอย่างนี้ อยากให้พระองค์ทรงคิดว่าคนชราน่ะ ไม่ใช่เป็นคนที่เลอะเลือน นั่นคือร่มโพแก้วโพทองของลูกของหลานนะจ๊ะ ฉันทูลลาจะไม่รบกวนอะไรทั้งสิ้นไม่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 ครับผมขอแต่งงาน กุ้งชายรับสั่งว่าไม่แต่งนี่เท่งพูดอะไรมั่งดิฮะว่าแล้วลงคนเรานี่แหละ คือปันนี้นะถ้ายายเห็นไม่แต่ง แต่ถ้าติบอุบลนั่นแต่งอ๋อนี่เป็นบุญสวรรค์แต่ตึงเสื้อกรอนผมก็ยืมที ทำอะไรคะ ค่ารถกระบะนักอิดนะคือนาย ตามสบายค่ะครับ ไม่รอบบานก็เลยเออ หนุ่ยมานี่ดิหนุ่ยมาดูของแปลก กลางก็คือนู่เหรอเอามาดูดิ โอ้น้องดวงจันทร์ทุกวันนี้ มาจากไหนน้องเต้ยอราใต้ อะไรลุงหนุ่ยนี่ที่อุบล ฮะ ที่อุบลค่ะติดที่อุบลไหน ยายที่อุบลนั่นแหละฉันหอมแก้มครั้งเดียวเปลี่ยนสภาพเลยก็เป็นสาวสวรรค์อ๋อหน้ามีเลย ขอเชิญนะครับเราค่อยไปกราบขอพรท่านอาจารย์และกราบทูลเด็ดพ่อเด็ดแม่ฉันได้สิ่งที่ดีไปแล้ว แล้วแล้วก็ขอแต่งงาน เชิญนะครับ ไอ้หนุ่ยมาแล้วเรื่องไอ้หนุ่ยอะไรอะไรแม่เอ้ย ว่าปลื้อเร็วแล้วกูก็ลืมแก้ แกงมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว แกงเออ <coughs> ช่างกังตะมังพุทธังรวมใจ ไม่ไปเข้าที่ลาว แกงเหมือนปัดไรหน่อยนี่กูกัน ธรรมังช่างกังตะมังพุทธังช่างกังตะมัง ไม่จ่ายปัดพื้วะ พุทธังตะมังช่างกังร่วมอืม มันน้อยเก่งนี่ใบจากยาเส้นผ่านไม่เร็วนะ เฮ้ยอืมนี่กวยเจ๊กกวยพี่นี่หลักแบบแล้ว แกง เอา หวัดดีค่ะ อ๋อฉันเป็นสาวสวรรค์ค่ะ ลงมาตามน้องสาว น้องสาวชื่อไรครับ ทิพอุบลหนีมาจากเมืองหวัน พอเทวดาหวายลกเชียงเต้าขึ้นเปิดบัดเรือน คือยังพูดภาษามนุษย์ไม่เชื่องค่ะ พี่ชื่ออะไรครับพี่หนูนุ้ยอ๋อน้อย ให้รู้เพื่อชื่อหนูนุ้ยอ๋อสวรรค์กับทิพอุทิพตาทิพค่ะ เดี๋ยวทิพอุบล องค์ใจ จงยาห้อมแก้มหลอกคราบไปแล้วว้ายตายตายน้องสาวจะหลอกคราบแล้วค่ะ นี่น้องชื่ออะไรนี่ทิพอูบองค่ะ ทิพอูบองค่ะ เป็นพี่สาวทิพอุบล ฉันก็กลัวมนุษย์อีจูบมันคัน แต่มนุษย์จูบฉันหลอกคราบค่ะ เพื่อจะมิ่นตอมรีเลยกู เมื่อวันเรากินตอมกัน น้องติบไปได้วะอูบอง ติบอูบองค่ะ พี่นุ้ยอย่าเข้ามาแค่แค่เดี๋ยวหมูกตกแคม ไอ้เจ้านี่หลอกครับ หลอกเป็นตีปูเลื่อมเลยแล้วงันใจกู เนี่ยน้องเห็นมนุษย์ก่อนจะก้นไม้ก่อนผมโอ้เห็นคนนะคะ นุ่งประตุงตาหัวล้าน เล่นไปปลาออกจงใจต้องเสียโอ้ยเจ๋งเออ เล่น กุบยาทางบ้านไอ้นี่น้องคิดเพื่อนี่ก็ไม่รู้แล้วค่ะ แต่พี่นุ้ยไปรังเกียจ <coughs> ใจไอ้เจ้งไงจังนี่วะ ไอ้เจ้งปนนี้ ใจน้องไอ้ปนนี้สาวสวรรค์ค่ะสองท่ออ๋อมันจดว่าเจอใจเลยสองท่อ เหี่ยวก็เอาค่ะถ้าไม่เอาฉันไปหาคนอื่น แล้ว พี่มีเมียแล้วไม่เป็นไรค่ะ ฉันเป็นสาวสวรรค์บันดาลได้พี่นุ้ยไปไหนฉันป่าได้แม้ได้ ฉันบอกเบอร์ค่ะแมนอ๋อรวยกูนี่รวย น้องบอกเบอร์ฉันรู้หมดแล้วค่ะรู้หมด อูติ๊บตาติ๊บ อยากรู้ว่าพี่นุ้ยเคยรักหนุนพี่แตงอะ รู้จริงว่าป้าย ไอ้เตงปลอมเจอเพื่อทองค่ะ โรก็โทษลูกใกล้กี่เม็ดพอเจงเม็ดเดียวก็โรจริงกว่าป้า โป้งโป้งจริง ก็เพียวเองน้องตีบูบอกเออกันนั่นนะกับน้องแมนวันนี้ หอมแก้มค่ะ มิ่นหยาดฉันจัง น้องเนียดยากอะนอนกินเงือกอ๋อไม่ใช่อย่างกวนนี่ เออแหมตัวเดียวงามน้องก็สวยดีลอกคราบสวยอะ พี่นุ้ยพาไปตี ที่มันไม่นักหัว น้องจะหยอบลอกคราบอ๋อหยอบลอกก็ดอก มากขนาดนั้นถุงน้อยอะคนว่าหนูก็ได้ค่ะ โอ้ลอกคราบคนว่าเลยนะ พี่นุ้ย ว่าอะไรน้องใบใจเป็นบัดเป็นกลอน ได้ลูกเจ้าแต่ว่าด้านนี่มานอนหลอกครับ พี่เพิ่งทราบว่าลูกเจ้า จะมาจากนาจวัน หัวหูบอง นี่น้องนะเป็นลูกเทวัน นอนไกลๆให้พอใจชื่นใจ หลอกกราบออกมาตาคนดีจะแลสักทีน้องมอง นี่กองปีช่วย จะแก่ไหน สวรรค์บัญชาฟ้าป่ายอดใหญ่ สุขสบายนี่เมื่อได้สามี มานอนใกล้ใจ พอพี่บายใจลอกกราบแต่ใหญ่มีต้องให้บัตรสี เอามือลูบป้อมมันเกลียงกลมอามดีป้อมยังไม่ออกตีนี่เดี๋ยวว่าหูบอง เอามือจับแกมาแต่งปีปวดปวด มีนวดและตะนี้ และตะนี้ที่แก้มตั้งตรอง กอดสามี คนดีนี่กอดปีตะนอง ดึงแค่ดูมองมากอดปีใจไงพอปีบายใจ สาวเออคนดีเอ็นนิวจีจำได้มันแล้วแหละไอ้ บ้าตัวซอยนี่ อย่าแล้วนะเจ๊ง ซอยไอ้ดูซอยอย่าบ้าซอยไอ้ดูเจ็บไหมอย่าแล้ว อย่าแล้ว อย่าแล้วหนูบอง โหลกายอยู่ปลื้อกู อันนี้ที่มันโรปอมเจอตรงก็เม็ดเดียว เจอนักหน้าเจอเปื่อนออกมากี่ปีจึงตำลุดมัดเกลือนติดกูแล้วก็ต้องอัก งอนี้ปากของเศร้าแล้วบ้าป้า หอนาเศร้างาม แล้วน้ำเตอคืนหลังนี่ยังกรุงใหญ่ จูงก้อนน้องจูงก้อนนาง แล้วนี่มุงกรุงไกลก็วิจัยมิตรผู้ฟัง ออสุขสมหวังจงเจริญ ออจงเจริญ ครับกราบขอบพระคุณพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ ศิลปินพื้นบ้านเราช่วยกันสนับสนุนกันเอาไว้นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ